คุณรู้ไหมคะว่า ประเทศอาเซียนใครกันแน่ที่สะสมทองคำไว้มากที่สุด วันนี้เรามาไล่ดู สิบ อันดับทุนสำรองทองคำในอาเซียนกันค่ะ อันดับ สิบ บรูไนมีทองคำสำรอง หกจุดสอง ตัน ถึงจะน้อย แต่รายได้จากน้ำมันทำให้ประเทศนี้มั่นคงอยู่แล้ว อันดับ เก้า เมียนมา ถือทองคำสำรอง เจ็ดจุดสาม ตัน แม้เศรษฐกิจจะผันผวน แต่ก็ยังเก็บทองไว้เป็นหลักประกันสำคัญ อันดับ แปด ลาว มีทองคำสำรอง แปดจุดเก้า ตัน ซึ่งถือว่าไม่น้อยเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจของประเทศ อันดับ เจ็ด กัมพูชา สะสมทองคำไว้ สามสิบหก ตัน ใช้เป็นหนึ่งในกลยุทธ์สร้างเสถียรภาพค่าเงิน อันดับ หก เวียดนาม ถือทองคำสำรอง สามสิบแปดจุดแปดแปด ตัน และยังเป็นหนึ่งในประเทศที่ประชาชนนิยมซื้อทองมากที่สุดในโลก อันดับ ห้า มาเลเซีย มีทองคำสำรอง สี่สิบเก้าจุดสอง ตัน แม้จะไม่ได้สูงมาก แต่ก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบการเงิน อันดับ สี่ อินโดนีเซีย ประเทศใหญ่สุดในอาเซียน ถือทองคำสำรอง เจ็ดสิบแปดจุดห้าเจ็ด ตัน เป็นเครื่องมือสำคัญในการคุมเศรษฐกิจมหภาค อันดับ สาม ฟิลิปปินส์ มีทองคำสะสมมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตัน ทำให้ติดอันดับต้นๆของภูมิภาค อันดับ สอง สิงคโปร์ เก็บทองไว้ถึง สองร้อยสามสิบ ตัน นับว่าสูงมากเมื่อเทียบกับขนาดประเทศเล็กๆ แต่เป็นศูนย์กลางการเงินระดับโลก และอันดับ หนึ่ง ไทยแลนด์ ไทยสะสมทองคำไว้มากถึง สองร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ตัน ครองตำแหน่งชาติที่มีทองคำสำรองมากที่สุดในอาเซียน ทองคำไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่มันคือหลักประกันความมั่นคงของเศรษฐกิจประเทศค่ะ